สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาเจอกันช่วงนี้สายๆก่อนเที่ยงนะฮะจะมาพูดคุยมาวิเคราะห์ถึงกริดสตาร์ทนะครับที่ออกมาหลังจากขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันเร้าใจในเมื่อวานนี้นะครับในส่วนของ Q1 Q2 นะ ขออภัยทุกคนนะครับที่เมื่อคืนหายไปนะครับไม่ได้ลงคลิปรายการเพราะว่าจามที่แจ้งกันไว้นะว่ารู้สึกเพลียๆรู้สึกอ่อนล้าโดยเฉพาะในปวดหัวปวดสมองเหลือเกินอาจจะเพราะว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการในเมื่อวานนี้เยอะเกินไปนะฮะก็เลยขอตัวไปพักผ่อนเร็วหน่อย ก็กลับมาขอบคุณทุกคนนะครับที่แสดงความห่วงใยกันมานะครับตื่นเช้าขึ้นมาได้ reset ใหม่ได้พักสมองก็ถือว่าทุกสิ่งอย่างกลับมาปกติกันแล้วมาลุยต่อวันนี้กันนะฮะช่องทางการรับชมการถ่ายทอดการแข่งขัน MotoGP เนี่ย2ช่องทางนะครับก็คือ PPTV HD 36 ในหน้าจอทีวี หรือใครจะรับชมผ่านทางหน้าจอมือถืออย่างแท็บเล็ตหรือในคอมในอะไรก็แล้วแต่ช่องทางออนไลน์เนี่ย อันนี้ไปที่ Fox 3 นะครับย้ำนะฮะ6 โมงเย็นครับ MotoGP ลงสนาม อาจเวลาจะแปลกไปนิดหนึ่งเพราะว่ามันเวลามันชนกันกับ F1 เพราะว่า F1 ก็จะไปลงแข่งเหมือนกันในทุ่มหนึ่งนะครับที่อาเซอร์ไบจันดังนั้นใครว่างก็รับชม MotoGP เสร็จน่าจะไม่เกิน1ทุ่มนะครับก็ไหลยาวไปชม F1 กันต่อได้เลยนะฮะที่ช่อง Fox 1 จะมีการไลฟ์สดหรือเปล่ายังไม่มั่นใจครับคือถ้า F1 ไม่มีดราม่าอะไรที่มันยืดเยื้อนักเนี่ยถ้าเวลามันไม่เกิน3ทุ่มกว่าอาจจะมาไลฟ์สดที่นี่นะครับมาฉลองชัยให้กับแชมป์ให้กับ3คนบนโพเดียมแต่ถ้า F1 มันลากยาวไปมากกว่านั้นอันนี้อาจจะขออนุญาตยกยอดการไลฟ์สดไปในวันต่อๆไปแล้วกันโอเคนะถือว่ารับทราบตรงกันครับ สำหรับในการแข่งขันใน วันนี้นะครับก็ทั้ง3รุ่นเนี่ยรุ่นเล็กก็น่าสนใจนะฮะเมื่อนักแข่ง จะเรียกว่าเป็นนักแข่งที่หลายคนเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์รวมทั้งผมด้วยอย่างเจ้าหนูเปโดร อคอสตานะครับที่ เรียกว่าพลาดจากการ qualify อันดับเขาหล่นมาอันดับที่ 25 นะครับออกสตาร์ทคันที่ 25 จะบอกว่าประมาณ 5 คันสุดท้าย 4-5 คันท้ายๆนะฮะดังนั้นด้วยเวลาด้วยตารางคะแนนที่เขานำอยู่ในตอนนี้กับ สถานการณ์ที่ไม่ดีนักนะจะสามารถพลิกเหตุการณ์ได้แค่ไหนน่าสนใจนะครับแต่อย่าลืมนะว่า ในช่วงสนามก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าเด็กคนนี้ออกสตาร์ทจาก pit lane คันสุดท้ายยังไล่แซงกันกระจายจนเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งมาแล้วนะฮะดังนั้นสนามนี้ก็ลองดูนะครับว่าเขาจะทำ moment นั้นเขาจะทำให้พวกเราเนี่ยตื่นตะลึงได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ในรุ่น Moto2 นี้ก็ยิ่งน่าสนใจเลยนะครับเพราะว่ามีนักแข่งไทยถึง2คนนะครับลงแข่งที่นี่นะฮะ ก้องสมเกียรติจันทราก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับนี่น่าจะเป็นอันดับการ qualify ที่ดีที่สุดหรือเปล่าครับในฤดูกาลนี้เมื่อก้องนั้นออกสตาร์ทคันที่ 9 ครับโอ้โหถือว่ามีโอกาสสูงมากนะครับที่จะเก็บแต้มเก็บคะแนนแบบสวยๆงามๆได้เป็นครั้งแรกเช่นกันนะฮะในที่นี่นะ แล้วก็นักแข่งไทยอีกคนนึงนะครับที่ได้สิทธิ์ wild card ลงไปก็คือเคมินคูโบอันนี้เข้าใจว่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณคันที่ 30นะครับประมาณ 2-3 คันท้ายๆนะครับที่ออกสตาร์ทไป ดังนั้นในรุ่น Moto2 ก็ไปให้กำลังใจนักแข่งไทยทั้ง2คนนี้กัน ในส่วนของผู้ที่คว้า pole นะครับก็คือเรมี่การ์ดเนอร์นะฮะ เรียกว่าสมศักดิ์ศรีนะครับสมศักดิ์ศรีว่าที่นักแข่ง MotoGP คนใหม่ล่าสุดในปีหน้า ก็ควงคู่มากับ teammate เช่นเคยฮะเราเฟอร์นันเดสก็ตามมาคันที่2เอ๊ะสองคนนี้ไปไหนไปกันนะครับพร้อมกันแพ็คคู่ดีคู่กันตลอดนะเรียกว่าคนอื่นเนี่ยแทบจะหมดสิทธิ์เลยนะครับที่จะก้าวขึ้นมาส่วนคันที่ 3 ก็เป็นโบเบนชไนเดอร์นะครับอันนี้ก็โผล่ขึ้นมาได้นี่ก็คือเป็น grid start ใน Moto2 ทีนี้มาว่าในส่วนของ grid start ของ MotoGP รุ่นใหญ่นะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของฟาบิโอ ควาตาราโร เด็กแฟบคว้าชัยคว้า pole แหมอันนี้ไม่ใช่มุกนะฮะพูดผิดจริง คว้า pole นะครับสนามที่ 5 ติดกันโอ้โหรางวัลถ้าเกิดว่าในเสร็จสิ้นฤดูกาลแล้วใน Pole Award เนี่ยก็น่าจะไม่พลาดนะครับเรื่องของตรงนี้ทิสโก้น่าจะต้องได้ มอบของรางวัลชิ้นใหญ่ให้กับแฟบไปอีกปีหนึ่งแล้วล่ะนะแข่งไป 7 สนามเนี่ยคว้า pole ไป 5 สนามติดเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของ Yamaha ด้วยทั้งหมดนั่นแหละนะฮะแล้วก็คันที่ 2 ตามมาเพื่อนซีครับแจ็คมิลเลอร์คันที่ 3 เป็นโยฮันซาโก้ครับนี่ก็คือ 3 คนบนแถวแรกนะฮะแล้วก็คันที่ 4 เป็นมิเกลริเวล่าจาก KTM นะครับ คันที่ 5 เป็นแฟรงกี้จาก Yamaha SRT แล้วก็คันที่ 6 เป็นมาฟริกวินยาเลสจาก Yamaha โรงงาน คันที่ 7 นะครับอเล็กซิสเอสปาการโรหมายเลข 41 ของ อาร์พิเลียคันที่ 8 เป็นแบรดบินเดอร์ของ KTM โรงงาน คันที่ 9 เป็นเปโก้จาก Ducati โรงงานครับแล้วก็แถวสุดท้ายแถวที่ 4 นะฮะก็คือคันที่ 10 เป็นจวนเมียหมายเลข 36 ของซูซูกิคันที่ 11 เป็นวาเลนติโนรอสซี่จาก SRT Yamaha แล้วก็ปิดท้ายในคันสุดท้าย Q2 คันที่ 12 โพสปาการโรหมายเลข 42 ของ Repsol Honda ครับ หลังจากนั้นมา คนที่ไม่ผ่านใน Q1 มาก็อย่างมาร์ค มาเกซนะครับออกคันที่ 13 แล้วก็ตามมาด้วยนาคากามิตามมาด้วยฮอเฮมาตินเลโคนาบาสเตียนินี่ไล่เลียงกันไปนะครับจนไป คันสุดท้ายในวันนี้ก็คือเป็นลอเรนโซ ซาวาโดริจากอาร์พิเลียนั่นเองนะครับ อันดับเป็นไงฮะ ผิดคาดกันไหมก็ ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ของ Yamaha ที่หลุดเข้ามาใน top 6 ได้ทั้ง 3 คันนะครับ เดี๋ยวจะขอวิเคราะห์ไปถึงทีม Yamaha กันเสียก่อน จริงอยู่นะครับว่ารอสซี่นั้นอาจจะทำผลงานได้ดีนะฮะในการติดสอยห้อยตาม Q2 มาคันสุดท้ายในเมื่อวานเนี่ยแต่พอตอน qualify Q2 จริงๆรอสซี่ก็ไม่อาจต้านทานความแรงของหลายๆคนนะโดยเฉพาะใน Ducati ที่แก้มือกันได้สำเร็จเนี่ยแล้วรอสซี่ก็ไปพลาดล้มอีกนะครับในช่วงท้ายๆของ Q2 จริงอยู่นะครับว่าอาจจะไม่เจ็บไม่อะไรหรอกก็ลุกขึ้นมาชิวๆได้แต่เวลาก็กดได้แค่นั้นนะครับก็ออกคันที่ 11 แต่ก็ยังถือว่าดีนะฮะถ้าเทียบกับในสนามหลายๆสนามที่ผ่านมาเนี่ย อันนั้นรอสซี่นะแทบจะออกคันที่ 3-4 คันที่ท้ายเลยในรอบนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าคันที่ 11เนี่ยรอสซี่จะสามารถตีตื้นไล่แซงมาจบ top 10 ได้หรือได้มากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้หวังอะไรมากหรอกผมหวังแค่ว่าให้รอสซี่เนี่ยติด top 10 แล้วก็ไม่ล้มเก็บคะแนนได้ก็เป็นพอนะ ในส่วนของความสำเร็จของผู้นำนะครับแม้ว่า สถิติอาจจะยังไม่ได้ทำลายนะครับก็คือ 138.6 เนี่ยยิ่งยงคงกระพันกันเหลือเกินนะฮะอันนี้เป็นของลอเรนโซตั้งแต่สมัยอยู่ Ducati นะ แต่แฟบก็แสดงความเหนือชั้นจริงๆนะครับแม้ว่า อาจจะเอารถเนี่ยมาลงในรอบสุดท้ายไม่ทันนะครับอาจจะนั่งนานกันไปหน่อยเนี่ยแต่เวลาที่เขากดมาก็ถือว่ายอดเยี่ยมจนทำให้ Ducati แรงแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะไล่กลับมาทันนะฮะ รวมทั้งแฟรงกี้ด้วยนะครับแฟรงกี้ก็ถือว่าทำดีมาตลอดใน 2 วันที่ผ่านมาตั้งแต่ซ้อมรอบแรกนะแม้ว่าจะอาจจะพลาดพลั้งให้กับ Ducati ไปเนี่ยแต่มันก็เป็นเวลาที่มันไล่เบียดไล่บี้กันมานะครับ ดังนั้นมามองดูแล้วทั้งแฟรงกี้และก็ทั้งท็อปกันนะฮะคือ ถ้าไม่ผิดพลาดเรื่องของการออกสตาร์ทนะผมเชื่อว่า น่าจะตามความสำเร็จของแฟบไปได้นะเป็นห่วง Yamaha อยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็คือ มี Ducati ในขึ้นหน้า แล้วอุปกรณ์ holeshot ที่ติดตั้งในรถของ Ducati เนี่ยมันสามารถที่จะพาให้ทีมนี้นะทะยานออกไปอย่างจรวดเลยทีเดียว ดังนั้นในตรงนี้จะต้องไปแก้เกมดีๆนะครับจะต้องไปซ้อมออกตัวดีๆ ในส่วนของการ warm up เนี่ยอันนี้มันก็ยังคงมีอยู่นะครับในตรงนี้คิดว่า Yamaha ก็น่าจะพุ่งเป้าน่าจะโฟกัสไปที่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าออกสตาร์ทมาไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่ Ducati นะครับอย่าลืมว่า KTM เนี่ยก็หลุดมาด้วยและ KTM เป็นทีมที่ออกสตาร์ทได้โหดมากจริงๆเนี่ยจะบอกว่าพอๆกับ Ducati หรืออาจจะดีกว่าเสียด้วยซ้ำนะครับนั่นก็คือเป็นงานยาก ดังนั้นสิ่งที่มันเป็นไม้เด็ดของ Yamaha ก็คือ pace race ที่มันดีเนี่ยมันดีก็จริงนะครับแต่นั่นก็คือถ้าออกสตาร์ทมาไม่ดีแต่ถ้า pace race คุณเยี่ยมขนาดไหนก็ตามเนี่ยคุณก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยเหมือนกัน ในจุดนี้ ทีนี้มาที่ทีม Ducati ครับทีม Ducati ถือว่าอาจจะมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับในรอบซ้อมที่ผ่านมาแต่กลายเป็นใน Q2 อันนี้จับจุดได้นะฮะ ถ้าตัดฮอเฮมาตินออกไปเนี่ย ก็ถือว่าทุกคนทำได้เยี่ยมนะครับ แจ็คมิลเลอร์ก็แม้จะล้มไปนะฮะแม้จะพลาดล้มไปชุดนี่ถลอกกันหมดเลยบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมชุดถลอกหนักขนาดนั้นแจ็คไม่เจ็บเหรอฮะคือการสไลด์นอนไปกับพื้น track มันจะมีอยู่2กรณีก็คือถ้าหลุดไปในพื้น track เนี่ยอันนี้มันจะเป็นพื้นที่แบบว่ามันแข็งไงฮะพื้นคอนกรีตแข็งๆอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่ใช่คอนกรีตขออภัย <laughs> พื้นยางมะตอยแข็งๆนี่แหละ มันก็จะทำให้ชุดเนี่ยมันถลอกปอกเปิกตามที่เห็นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไปหลุดออกนอก track อันนั้นมันจะเป็นบ่อกรวดบ่อทรายครับมันก็จะไม่ระคายผิวชุดสักเท่าไหร่ ตรงนี้แจ็คก็ลุกขึ้นมาเดินปลอได้สบายนะอาการหายห่วงไม่มีอาการบาดเจ็บแน่นอนยังคงยิ้มได้นะครับยังคงยิ้มได้อยู่ แล้วก็โยฮันซาโก้อีกคนนึงฮะซาโก้มาอาจจะเรียกว่าไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายแต่คนนี้มาแบบนิ่งๆมาแบบเงียบๆมาเรื่อยๆนะครับไปๆมาๆอ้าว ติดแถวหน้าเฉยเลยนะครับนั่นก็คือประมาทไม่ได้นะซาโก้ก็มีบทเรียนนะครับรวมทั้งแจ็คมิลเลอร์เนี่ยเป็นคนที่ pace race เนี่ยวู่วาบในสนามที่ผ่านมาครับ ดังนั้นได้สตาร์ทในแถวหน้าแบบนี้เนี่ย ที่มูเจโร่จะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของความไม่นิ่งใน pace race อยู่แล้วตรงนี้ถือว่าเสียเปรียบ Yamaha อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับแม้จะทอนคืนได้ในช่วงทางตรงยาวเป็นกิโลเนี่ยก็ตามแต่ถ้าเกิดว่า ไม่นิ่งนะฮะถ้าเกิดว่าหนีแฟบไม่ทัน อย่าลืมนะครับว่า Yamaha เอง top speed เนี่ยก็เหมือนขยับขึ้นมานิดนึงนะฮะดังนั้นโอกาสที่แฟบจะไล่สวน ในทางโค้งเนี่ยมันก็มีไม่ใช่แค่แฟบอย่างเดียวนะในตอนนี้เนี่ยจะต้องดูที่ KTM ด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของการออกตัวการสตาร์ทเนี่ย KTM ก็ถือว่าไม่เป็นรอง Ducati นะรวมทั้งเปโก้ด้วยนะครับเปโก้เองผมมองว่าการที่เขาออกสตาร์ทคันที่8ที่9ในวันนี้อันนี้ส่วนตัวนะไม่รู้ว่าทุกคนจะมองยังไง ผมมองว่ามันเป็นการดีนะครับที่เขาจะสามารถที่จะผมเชื่อว่าเปโก้น่าจะขึ้นมาในคันที่5คันที่6ได้อยู่ อันนี้น่าจะเป็นอันดับที่มันดีในช่วงแรกนะครับไม่ต้องรีบร้อนอะไรหรอก ไม่ต้องรีบออกตัวไปไกลมากอันนี้ถ้าพูดถึง Ducati คนนี้นะแต่ถ้าเป็นคนอื่นนะอันนั้นไม่แน่ ถ้าเป็นเปโก้เนี่ยผมยังอยากให้เขาอย่าเพิ่งรีบขึ้นนำครับ สะกดรอยตามมาแล้วก็เรียกว่าจะต้องบริหารจัดการเรื่องของยางให้ดีตรงนี้คิดว่าเขาน่าจะมีโอกาสได้เปรียบนะครับหลังจากผ่านไปช่วงครึ่งทางถ้าเกิดไม่เกิดกรณีอุบัติเหตุก่อนเหมือนกับสนามที่ผ่านมานะก็หวังว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะว่าเปโก้รวมทั้ง Ducati ทั้ง3คันในวันนี้เนี่ยยังคงอยู่ในเส้นทางของการขึ้นมา หัวแถวอยู่ จริงอยู่แฟบอาจจะนำหน้าทุกคนไป 24-25 แต้มก็จริงนะครับ แต่ผมมองว่ามันยังไม่มากพอนะครับที่จะทำให้ FC Yamaha สบายใจได้ ดังนั้นก็ Ducati เนี่ยถือว่ามีโอกาสไม่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับที่จะตีตื้นขึ้นมาหรืออาจจะทิ้งเพื่อนร่วมทีมเนี่ยทิ้งเพื่อนร่วมค่ายเนี่ยไปได้น่าจะมีโอกาสนะฮะทีนี้มาดูทีมต่อไปนะครับมาดูที่ KTM นะครับ KTM ตามที่เห็นเนี่ยก็คงไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าพวกเขายกระดับกันขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะตอนแรกเราอาจจะมองว่าอาจจะแอบคิดไปมุมหนึ่งว่ามันจะฟลุกหรือเปล่านะครับที่มูเจโร่เนี่ย หลังจากที่ซ้อมมาดีนะครับหลังจากที่จบการแข่งขันมาดี แต่เราได้เห็นในการซ้อมตั้งแต่วันแรกมาจนถึงการ qualify เนี่ยทุกสิ่งอย่างมันเป็นใจให้กับ KTM นะครับไม่ว่าจะเป็น ทาง top speed ที่ทำได้เรียกว่าไม่ได้ เกรง Ducati กันเลยทีเดียว รวมทั้ง top speed ในรอบที่มาเร็วที่สุดเนี่ยยังทำได้ดีกว่า Ducati เสียด้วยซ้ำนะฮะ คือถ้าวัดกันจริงๆถ้า top speed ในรอบที่เร็วที่สุดเนี่ยผมว่า KTM น่าสนใจกว่า Ducati Ducati อาจจะบิดมาเร็วที่สุดใน top speed 350 ขึ้นอย่างเงี้ยแต่รอบนั้น Ducati ไม่ได้เร็วที่สุดนะครับ เป็น pace race ที่ไม่นิ่ง ดังนั้นมาแพ็คคู่นะครับในคราวนี้น่าสนใจนะครับว่า จะไปออกที่แบรดบินเดอร์หรือจะไปออกที่มิเกลโอลิเวล่าฮะผมถือว่าทั้งคู่เนี่ย 50-50 นะไม่มีใครที่จะโดดเด่นเกินใคร ผมมองว่าทุกคนมีโอกาสที่จะป่วนหัวแถวกันทั้งนั้นนะครับมันติดอยู่ตรงที่ว่า ใครจะร่วงถ้าไม่ร่วงเนี่ยมีโอกาสดีๆแน่นอนนะครับนี่ก็คือเป็นภัยคุกคามชิ้นโตเลยนะครับของแฟบนะแฟบจะไประวังแค่ Ducati ไม่ได้นะครับจะไปต้องระวังบินเดอร์แล้วก็ระวังโอลิเวล่าด้วยในส่วนของทีม Tech 3นะครับก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าพวกเขาหนีบ๊วยมาสำเร็จแล้วในคราวนี้ ดังนั้นตรงนี้ก็จะต้องแย่งชิงผลงานกันมันเป็นแรงกระเพื่อมฮะเมื่อวานจริงอยู่ครับว่า อิเกเรโคน่าเนี่ยอาจจะพลาดล้มไปอาจจะมองว่าล้มหนักอยู่นะครับแต่ก็สนามนี้ล้มหนักอย่างไรนักแข่งก็ไม่ค่อยเป็นอันตรายเท่าไหร่นะครับ ในที่ผ่านมาเนี่ยล้มกันหลายคนอยู่นะ แต่ด้วยความที่ว่าบ่อกรวดบ่ออะไรมันอาจ จะ พื้นที่มันเยอะฮะถลายไปมันก็จะอยู่แค่นั้นนะฮะดังนั้นก็ เลโคน่าก็ลุกขึ้นมาแบบชิวๆได้นะครับต้องมาแข่งขันผลงานกันละนะฮะหมายเลข27กับหมายเลข9เนี่ยว่าใครจะอยู่ใครจะไป ผมคิดว่าน่าจะตัดสินกันในช่วงประมาณซัมเมอร์นี่แหละครึ่งทางผ่านไปเนี่ย KTM น่าจะ มีรายชื่อในใจนะฮะว่าใครจะโดนเด้งนะครับเก้าอี้ของทางเรมี่การ์ดเนอร์เนี่ย อันนี้ของใครจะหลุดนะฮะของใครจะต้องสละให้การ์ดเนอร์ไปเนี่ยคิดว่าอีก 2-3 สนามเนี่ยมีโอกาสได้เห็นตรงนี้กันแน่นอนทั้งคู่ก็เลยจะต้องแย่งซีนกันเต็มที่นะครับแย่งโชว์ผลงานกันเต็มที่นะฮะ ทีนี้มาในทีมไหนฮะทีมต่อไปเป็นทีม อาพิเรียครับอาพิเรียก็ถือว่า จะบอกว่าดีขึ้นว้าวไหมอันนี้ก็น่าจะชินชากับอันดับที่ได้มาแล้วล่ะครับก็คือพวกเขารักษา step ตรงนี้อยู่ ไม่หลุดไปจาก 6 จาก 7 จะบอกว่าดีขึ้นไหมมันก็ไม่ได้ว่าดีขึ้นนะฮะจะบอกว่าแย่ลงไหมก็ไม่ได้แย่ลงเอาเป็นว่าเขาดีมาตลอดเสมอต้นเสมอปลายเป็นทีมที่ไม่ต้องลุ้นเลยแหละฮะในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอันดับการ qualify อันดับการซ้อมหรือแม้กระทั่งอันดับการแข่งขันเนี่ยก็น่าจะเหมือนเกือบจะจับวางได้นะครับถ้าเกิดว่ารถไม่มีปัญหาเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงซะ 6-7 อยู่ระหว่างนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับอเล็กซิส เอสปาการโรหมายเลข 41 คนนี้นะครับ ทีนี้มาที่ทีมไหนต่อฮะมาที่ดูซูซูกิ ซูซูกิ ยังคงมาตรฐานเดิมไว้ไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนนะครับไม่ว่าจะลงแข่ง2คนไม่ว่าจะลงแข่งคนเดียวใน race นี้เนี่ย จอห์นเมียครับออกคันที่ 10 เจ้าตัวยังคงเชื่อมั่นนะครับ ยังคงเชื่อมั่นว่าผลงานจะยังคงดีกว่าอันดับการ qualify อยู่อาจจะแอบเหน็บทีมงานอยู่นิดนึงนะฮะว่า จริงๆมันน่าจะมีแพ็กเกจใหม่ๆเข้ามาหน่อยนะฮะไม่ใช่ว่า มันจะเป็นในแบบนี้เขารู้สึกว่าเหมือนว่ารถเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างอะไรจากในปีที่แล้วกันมากมายนักนะครับเขามองอย่างนั้นก็คืออยากจะให้ซูซูกิเนี่ย มีแพ็กเกจใหม่ๆเหมือนกับทีมอื่นๆเขาหน่อย อันนี้เป็นความเห็นของนักแข่งนะฮะ คือเขาก็ยอมรับนะครับว่าก็ไม่ได้ว่าไปโทษรถอย่างเดียวหรอกในการ qualify นะฮะเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันสูงจริงๆนะฮะในแต่ละคนแต่ละทีมนี่เรียกว่ากดเวลากันมาได้แบบนี้เนี่ยแต่แค่อยากจะกระตุ้นทีมงานสักนิดนึงอ่ะก็มาดูครับว่าบ่นมาแบบนี้เนี่ย ซูซูกิเนี่ยจะ มีการขยับหรือเปล่าในสนามหน้าหรือแม้กระทั่งในที่นี่นะครับในการแข่งขันจริงเนี่ยจะมีไม้เด็ดอะไรมาสู้นะฮะแต่ผมมองดูแล้ว จอห์นเมียก็ยังคงแข็งแกร่งนะครับในการแข่งขันจริงนะ ผมว่ายังคงแข็งแกร่งอยู่แต่จะแข็งแกร่งไหมผมว่ามันมีจุดเดียวนะครับที่จะวัดตรงนั้นได้ก็คือการออกสตาร์ทครับ ถ้าการออกตัวเนี่ยสามารถที่จะทำได้ดีคำว่าทำได้ดีหมายถึงในตอนนี้10อันดับที่10เนี่ยถ้าสามารถพุ่งเข้ามาใน top 5 top 6ได้ตั้งแต่ช่วง 2-3 รอบแรกเนี่ย อันนี้ถือว่าได้ลุ้นกันยาวๆแน่นอนครับ แต่ถ้าไปพลาดพลั้งในการออกตัวนะฮะไปเกี่ยวกับใครหรือว่าอาจจะมีคนที่แรงกว่าพุ่งขึ้นมาปิดมาบังลายบังอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วเขายังคงอยู่ใน9ใน10อยู่เนี่ยผมว่าเป็นงานยากครับเป็นงานยากอยู่เหมือนกันจะแข็งแกร่งได้ก็จริงแต่มันก็ต้องมาพร้อมกับการออกตัวที่ดีเพราะว่าเรา qualify มาไม่ดีไงนี่มันก็เหมือนแทบจะเป็นกฎนะฮะแทบจะเป็นกฎ ดังนั้นก็ มาลุ้นกันหน่อยนะครับกับหนึ่งเดียวซูซูกิตอนแรกคิดว่าน่าจะมีใครมาลงแทนก็ไม่มีแล้วล่ะในตอนนี้นะฮะไม่มีใครมาลงแทนอเล็กลินนะครับที่บาดเจ็บไปจากการปั่นจักรยานเนาะ มีทีมไหนฮะ Honda ใช่ไหมครับ Honda ก็เป็นวันที่เรียกว่าผลงานย่ำแย่กันยกทีม โพสปากาโลหลุดมาใน Q2 ก็จริงฮะ หลุดมาแต่ กดเวลากันไม่ได้เลยนะครับนั่นบ่งบอกชัดเจนนะฮะว่ารถของ Honda กำลังหลงทาง 100% ละ เราอาจจะไปโฟกัสไปมองที่นักแข่งอย่างมาร์ค มาเกซคนเดียวมากเกินไปที่ผ่านมาว่าโอเคเขาคง ร่างกายยังไม่เต็มร้อยแน่นอนมันก็ไม่เต็มร้อยอยู่แล้วล่ะแต่อย่าลืมนะครับว่านอกจากคนจะไม่พร้อมนั่นนะรถของ Honda ก็ยังไม่พร้อมด้วยครับ มันเหมือนเป็นการว่ากำลังควานหา setting ที่ดีที่สุด ผมไม่แน่ใจนะครับอย่างที่วิเคราะห์ให้ฟังในคลิปที่ผ่านมานั่นแหละว่า เขาเอาใครเป็น master ในตอนนี้ ระหว่างโพสปากาโรกับมาร์ค มาเกซนะฮะ คือถ้าเกิดว่าเอาโพสปากาโรเนี่ยอันนี้มันก็อาจจะเป็นสิ่งใหม่จริงอยู่ฮะว่า เอสปากาโรเป็นนักแข่งที่มากประสบการณ์แต่เขาก็เพิ่งที่จะมาอยู่กับ Honda ได้แค่ไม่กี่สนามเนี่ย ถ้าเกิดว่า Honda จะเสี่ยงนะครับใช้ master จากโพเนี่ย อันนี้ก็ว่ากันไปหน้าตอนนี้มันคงไม่มีถูกไม่มีผิดแล้วมั้งก็อาจจะคิดอย่างนี้ฮะอันไหนมันดีที่สุดก็คือเก็บมาเต็มที่ ซึ่งยิ่งพิจารณาหลากหลายมุมมองมากขึ้นเนี่ยก็ยิ่งเหมือนเป็นการเพิ่มความวุ่นวายความสับสนเข้าไปอีกในความคิดผมนะครับ หรือถ้าจะเอามาร์ค มาเกซเป็น master ก็จะเสี่ยงไหม เสี่ยงหมายความว่าร่างกายของมาร์คไม่เต็มร้อยแต่มันก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วก็มาร์คก็มีส่วนในการให้ข้อมูลกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้เนี่ย อาจจะวางเกมไประยะยาวครับว่าถ้าเกิดว่าเอามาร์ค เป็น master เนี่ยก็คือความสำเร็จอาจจะมาในช่วง ประมาณสัก 3-4 สนามจากนี้ไปหรืออาจจะลากยาวไปจนถึงปีหน้าเลยนะครับถ้าเกิดว่าได้พัฒนารถแข่งไม่ได้ถูกดองสเปคแล้วเนี่ย มันแล้วแต่ว่า Honda เขาจะ วางเกมนะครับเขาจะใช้กลยุทธ์ไหนกันแน่ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ดังนั้นก็ ไม่มากันสักคนเลยเนี่ยนะฮะก่อกลุ่มกันไปคันที่ 13 14 ลงไปนะครับ12 ก็โพสปากาโล13 มาร์ค มาเกส14 เป็นนาคากามิแล้วก็ 20 รองบวยเนี่ยเป็นอเล็กมาเกสเห็นไหมครับ แค่ติด top 10 ได้ในวันนี้นะหวยจะไปออกที่ใครดังนั้นน่าสนใจน่าลุ้นนะครับว่า Honda จะมีไม้เด็ดหรือเปล่ากับการเซตรถครั้งสุดท้ายในรอบ warm up lap เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับทีมนี้ไหม ในวันที่สภาพดินฟ้าอากาศไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับไม่น่าจะมีน้องฝนมาให้ได้วุ่นวายชุลมุนกันหรอกคิดว่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะโอเคครับนี่ก็คือเป็นการวิเคราะห์นะครับแบบคร่าวๆรวบรัดตัดตอนให้ฟังแล้วก็อันดับกันทั้งหมดแต่จะออกมาตามที่วิเคราะห์หรือเปล่านั่นก็คือยังไม่มีใครทราบใครรู้เราสามารถที่จะ ทายผลกันสนุกสนานเฮฮาได้นะครับจะทายถูกทายผิดไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ประเด็นที่จะมาทับถมมาอะไรกันแน่นอนดังนั้นก็ร่วมคุยร่วมแชร์ทุกความรู้สึกนะครับทุกคอมเมนต์กันได้เต็มที่นะฮะ ผมก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยประเด็น moment ในส่วนของทีม Ducati กับ Honda นะครับที่เป็น moment ที่น่ารักที่มันเกิดขึ้นในเมื่อวานในช่วง Q1 หลังจากที่แจ็คมิลเลอร์กับมาร์คมาเกซเนี่ยหลุดไปนะครับหลุดไม่ผ่าน Q2 ไปเนี่ย แล้วมาร์คมาเกซก็พยายามที่จะใช้มุกเดิมๆนะครับในการสะกดรอยตามใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะอาศัย slipstream หรือว่าลมดูดนะฮะ แล้วก็คนคนนั้นก็คือแจ็คมิลเลอร์ครับที่มาร์คเลือกที่จะตามซึ่งแจ็คเองก็รู้เห็นเป็นใจนะครับโดย moment ที่เรามองไม่ได้รู้สึกว่าไม่พอใจอะไรเหมือนกับที่ เคยเกิดขึ้นกับนักแข่งทั้งสองคนที่ผ่านมาอย่างโจอันเมียหรืออย่างมาร์ควินยาเลสนะครับสองรายนั้นอาจจะแบบว่าไม่พอใจมาร์คเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทำตัวแบบนี้แต่ในรายของแจ็คนี่กลับผิดคาดฮะ แจ็คเนี่ยนอกจากจะไม่ได้ว่าอะไรแล้วเนี่ยยังคงถ้าเรามองด้วยเหตุการณ์ด้วย moment เนี่ยยังคงเหมือนยินดีที่จะให้มาร์คดูดเสียด้วยซ้ำครับ แต่สุดท้ายดูดมาก็ไม่ทันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโพสปากาโลเนี่ยเป็นคนที่ตามมาร์คมาติดๆเนี่ยคนนั้นเร็วกว่าคือถ้าเกิดว่าไม่มีโพสปากาโลเนี่ยมาร์คมาเกซเนี่ยอาจจะหลุดเข้า Q2 ไปได้นะ แล้วทั้งคู่ก็มีการคุยมีการแสดงความยินดีมีการแสดงการขอบคุณกันนะครับมีการแตะมือกันนะครับรวมทั้งการคุยบนรถเนี่ยในช่วงวิ่งเข้ามา pit lane วิ่งเข้ามา pit เนี่ย นั่นก็เป็น moment ที่ดีแล้วมีหนำซ้ำแอดมินของทั้ง official หลักนะฮะของทั้ง Ducati ทั้ง Honda เนี่ยก็มีการ moment น่ารักตามรูปที่เราได้เห็นนี่แหละฮะนั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับหลายๆคนก็ชื่นชม ในความมีน้ำใจของแจ็คนะครับในความแฟร์ในความใจกว้างนะ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างมิตรภาพของแจ็คมิลเลอร์แล้วก็มาร์คมาเกซรวมทั้ง2ทีมต้นสังกัดอย่างเรปโซแล้วก็ Ducati โรงงานด้วยนะครับโอเคนะครับมาลุ้นกันนะฮะ6โมงเย็นอย่าพลาดนะครับ PPTV HD 36 หรือจะเป็น Fox 3 หลังจากนั้นก็1ทุ่มไปรับชม F1 ต่อที่ Fox 1 นะครับแล้วก็อาจจะไลฟ์สดถ้าเกิดว่าเวลามันไม่เกิน3ทุ่มกว่าเนาะตอนนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ